สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ ในคลิปนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ ID ตัวแรกสุดโหดนะครับทุกคน ก็จริงๆแล้วอ่ะวันนี้ได้ทำการอัดคลิป ID นี้ไปแล้ว อัดไปประมาณ 2 ชั่วโมงกว่านะครับ เป็นการตีบวกท็อปปิ้งมากกว่า 25,000 เศษนะครับทุกคน แต่ว่าคลิปมันนานแบบโคตรนาน ก็อาจจะตัดไม่ทันนะครับ ก็เลยมาทำคลิปนี้ เป็นการลุยแรงนะครับทุกคน หลังจากที่ได้ตีท็อปปิ้งไปเนี่ย ได้ท็อปปิ้งโคตรเถื่อนมา ปรากฏว่าเล่นได้โคตรชิลนะครับทุกคน เดี๋ยวให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ เซตที่ใช้อยู่ตอนนี้ เถื่อนขนาดไหนไปดูกัน ป้าโฮลี่นะครับ ลดความเสียหาย 48% นะครับ 48 นะ <laughs> นางฟ้าทะเลเป็นไง ลดความเสียหาย 28% ไอ้เจ้านี่ 44% นะครับ แล้วก็ไอ้ราชินีนะครับ เป็นแบบนี้ นี่ cover มันก็เถื่อน มาลุยแรงกันดีกว่าครับ เดี๋ยวคลิปตีบวกไปดูกันพรุ่งนี้นะ <laughs> จริง เดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปเลยละกัน อันนี้ตีมาก่อนหน้านี้แหละ ก็ลองทีมลองนู่นนี่นั่นนะครับทุกคน อาจจะตึงนิดหนึ่งนะ ท็อปปิ้งแบบโอ้กะว่าจะตีแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงครับทำไปทำมาเกือบ3ชั่วโมง เพราะว่าก่อนหน้าที่จะอัดคลิปแบบก็ตีมาก่อนแล้วนิดนึง และในช่วงระหว่างคลิปก็มีการตัดช่วงพักด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ไหวนะมันเยอะมาก เป็นการตีบวกครั้งประวัติศาสตร์ครับ เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะลงก่อนคลิปตีบวกนะ ใครรอดูอยู่ก็บอกเลยว่าสุดจริง ท็อปปิ้งอย่างเถื่อนนะครับ วันนี้ไปลุยแรงกันดีกว่า ก็ขึ้น Master และปกติอะไอดีตัวแรมันจะอยู่ที่ประมาณ Master 4 Master 3 ไปปลายนะครับ เกือบ Master 4 ก็ไหวนะครับทุกคน ด้วยตำราด้วยคุณภาพท็อปปิ้งเนี่ยมันไปได้ครับ แต่ว่าจะต้องเลือกตีนิดนึง ระวังคนเทพๆไว้นะครับ กระจุยไปดิ นางฟงนางฟ้าเจอเราเล่นงานนะครับไป เป็นไง เรียกร้องให้เล่นไอดีตัวแรกันนักใช่ไหม <laughs> เล่นให้แล้วนะครับทุกคน นี่จัดหนักๆ เหมือนเดิมนะครับสำหรับกิลสตาร์ไอดีตัวแรนะครับเซิร์ฟเพียวนิลานะ เปิดรับเสมอนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีกิลและทีมเนี่ยต้องการหาเพื่อนที่จะเล่นเกมนี้นะครับ add เข้ามากิลสตาร์เรารับหมดนะครับ ไม่ว่าจะเก่งหรือว่าไม่เก่ง ขอแค่คุณมีใจที่จะเล่นเพราะว่ามันก็มีคนที่เขาไม่ on แล้วหรือว่าอะไรไงเนี่ยก็ขออนุญาตเชิญออกนะ ให้คนที่เขาเล่นเนี่ยมาเล่นด้วยกันนะครับ แล้วในอนาคตถ้าอยากจะเล่นด้วยกันเนี่ยก็ add กลับมาใหม่ได้ ไม่ว่ากันเหมือนกันไอเซิร์ฟนี้ก็รับเหมือนกันนะครับเซิร์ฟป้าโฮลี่นะ ชื่อเดียวกันเลย S7AR นะครับทุกคน วันนี้เราจะดันขึ้นมา4ได้ไหมระดับแสนกว่านะครับ ยังคงไม่ได้ดาร์กโกโก้เหมือนเดิมครับทุกคน <laughs> เกลือมากไอดีนี้ตามหลักไม่ค่อยเกลือนะ หลังๆเริ่มจะเกลือแล้วเศษท็อปปิ้งก็เหมือนกันมีตั้ง 20,000 กว่าเศษตีไม่ได้อะไรเลยวันนี้ ที่มันแบบดีโคตรๆได้แค่ไม่กี่ชิ้นเอง ตามหลักต้องได้แบบ ปั้นได้เต็มที่นะ วันนี้ถือว่าได้น้อยนะครับแตกไป ที่ใช้เซตนี้เพราะว่าป้าโฮลี่เนี่ยสามารถซับ damage ได้นะครับแล้วก็มีไอ clover เนี่ยตัวแทนมันคือสมุนไพรนะครับ มันใช้แทนสมุนไพรแล้วก็มี ไอ้เจ้า ไอ้นี่อะไรวะ แครอทนะครับไว้แทน พาเฟ่ขึ้น master 4ได้แล้วก็ตามที่คาดไว้นะครับมันไม่น่าตึงเนี่ยแครอท buff มันจะคล้ายๆกับสมุนไพรนะครับมีการเพิ่มพลังป้องกันแต่ว่าแล้วก็ฮิวได้ใช่ไหมแล้วก็มีการฟื้นฟูเลือดแต่ว่าพาเฟ่เนี่ยมันจะดู อึดกว่าแล้วก็ดีกว่าตรงที่มีการลบล้าง debuff นะครับ อันนี้ <laughs> จะไหวไหมวะ เขาเป็น meta แน่นอนเป็นฉลามครับฉลามฟักทองว่ะ ใช่ไหม นั่นงานเข้าเลยครับไอ้ก๊อกงานเข้า เราแพ้ทางเขานะเนี่ยเพราะว่า เขาน่าจะเล่นงานเราเฮ้ยไม่ใช่สิไม่น่าจะแพ้ครับเพราะว่าเขาไม่ใช่พาเฟ่นะ อู้แต่ก็แอบตึงนะตอนนี้แอบตึงแอบตึง รอนางฟ้าเราแตกนะครับ ระเบิดก่อนเราค่อยแตก สวยงาม อุ้ย <laughs> ดันไปใช้ไอ้นี่ว่ะ ดันใช้ขนนกให้กับป้าโฮลี่โอไม่ตรงจังหวะเลยว่ะทุกคน ยังไงก็ยังสู้กับ meta เหนื่อยอยู่ดีนะครับตัวแรงเนี่ย ไม่เป็นไรแพ้ไป1ตานะครับ สองแท้งเหรอ อู้สองแท้งขึ้น master 4ได้ด้วยตำราเลเวล4เนี่ยก็เอาเรื่องนะครับ ของเขาเป็น meta เก่านะเถื่อนแน่นอน ของเขาเถื่อนแน่นอนนะครับทุกคน แต่เขาจะมีตัวฮิวแค่ตัวเดียว ได้มา ในเรื่องของการซับ damage ที่เยอะนะครับแต่จอขอเข้ามาเนี่ย ระเบิดนางฟ้านางฟ้า อุ้ยแช่ต่อระเบิดต่อ สวนหงาย <laughs> สวนทีเดียวหงายนะครับ แครอทเนี่ยคือมันจะยังฮิวไม่ได้ทันทีนะมันจะต้องเก็บไอ้แครอทที่หล่นตามพื้นนะครับทุกคนต้องสังเกตนิดหนึ่งบางคนอาจจะงงว่าเอ้ยทำไมใช้ skill แล้วมันไม่ได้อะไรเลย ต้องสังเกตหน่อยนะครับ เนี่ย step สำหรับคนที่มีตำราเวลน้อยก็ตีคนที่ ไม่ใช่ meta นะแล้วเราจะเล่นได้ค่อนข้างง่ายนะครับเนี่ย ถ้าไม่ใช่ meta หรือว่าเป็น meta แบบเก่ากึกๆที่ไม่ใช่ดาโกโก้เนี่ย wave เดียวน่าจะกระจุยนะครับ <laughs> แข็งแกร่งไหม วันไหนว่างๆจะทำการไปกระทืบลูกกิวในไอดีตัวแรนะครับ ใครแบบ อยู่ในกิวนะเตรียมตัวไว้ให้ดีเดี๋ยวจะไล่กระทืบให้หมดเลย เจอตัวแรตบเนี่ยนะน่าจะต้อง คิดหน่อยหนึ่งนะโดนตัวแรตบเนี่ย <laughs> ลาเล่นลาเล่น อาจจะไปตีขำๆเลือกตีแค่10อันดับแรกหรือเปล่า10-20อันดับแรกหรือเปล่าก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับ แม้ชิวนะ ชิวๆนะครับสำหรับ rank Master 4 Master 5นะครับอันนี้แต้มฟรีขอหน่อย มันไม่มี Kingdom Pass ก็จะพยายาม ตีได้เยอะที่สุดนะครับ แต่ คนนี้น่าจะเป็นสายแบบ อะไรอะแก้แค้น ตอนแรกกะว่าจะลงคลิปโอ้โห เฮ้ยมันก็กันได้นี่หว่าตัวแรแต่เจอแต่พวกตำรา11 12มาตีเนี่ยเห็นไหมแหมกูขอคืนหน่อยเถอะ <laughs> อยู่ตัวเดียวก็เอาคืนดีครับรออะไรล่ะ เขาน่าจะเป็น สายแก้แค้นนะคนนี้แต่มาตีเราทำไมก่อนเห็นเราตั้งตัวแรแน่เลยนี่เนี่ยโอ้ยตื่นมาต่อนะครับ รอแน่เลยคนนี้ ไม่แน่เราแข็งแกร่งอยู่ นำไปเล่นไป <laughs> เอาเป็นว่าคลิปนั้นน่าจะลงไม่เย็นนี้ก็พรุ่งนี้นะครับรอติดตามได้เลยตีบวกท็อปปิ้งไปกันเพลินๆยาวๆเราเอาทีมไหนตั้งรับอ๋อเอาเซตนี้ตั้งรับไว้นะครับทุกคนเปิดตัวแรไว้ไงพวกก็ตีเราใหญ่เลย เห็นเราเป็นแค่ตัวแรเนี่ยรังแกเราใหญ่ อันนี้เราก็อาจจะมีโอกาสแพ้นะเพราะว่าเขาตีเราชนะมารอบหนึ่งแล้วนะครับ อู้เป็น AK ด้วยว่างานข้าว AK 3 damage นะครับ <laughs> แต่ว่าเรามีอุ้ย ไอ้ cover มึงไม่ช่วยอะไรกูเลย <laughs> จริง cover มันลบล้าง AK ได้นะครับทุกคน แต่ว่าน่าจะออก skill ช้าไปหน่อยนี่นะ ใช่ก่อนระเบิดอุ้ยมันแข็งจังวะคนนี้ <laughs> แตกนะครับทุกคนเขามีโล่เพียวเราไม่มีตัวล้างโล่เพียวอะโดนเต็มๆนานไงถ้าเป็น meta นี่ไม่ไหวว่ะทุกคน เอแคร์นี่แม่งน่ากลัวจริงๆนะผมว่าตอนนี้เอแคร์เป็นคุกกี้ที่เก่งที่สุดในเกมนะครับอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเพราะว่ามัน Impact อะ มัน Impact ต่อทีมหลายๆทีมไม่ว่าจะเป็นทีม ทีมตีไวอะไรก็ใช้หมดอะถูกไหม คนนี้เอแคร์แกเนี่ยลองดู เราเคยแพ้เขามาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ รอบนี้จะเป็นยังไงมีตัวล้าง buff แล้ว เป็นเคลฟเอแคร์นางฟ้าครับ เฮ้ยอีกนิดหนึ่งนิดหนึ่ง ได้ไหม จุกๆไปดิแต่ว่าราชินีเราก็เอาเรื่องอยู่นะแข่งแกล้งดันโอ้โหแต่ว่าเขายังไม่แตกว่ะทุกคนงานเข้าไอ้ก๊อกงานเข้าอย่าพึ่งใจเย็นไอ้หนู เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ตอนกูกากเนี่ยมึงตีกูจังแต่กูดันเอ้ยเอาคืนเว้ยโคตรหล่อเท่เท่ไปดิมึงเก่งนักนักใช่ไหมเก่งนักใช่ไหม ฮะ <laughs> ในกูบิน โอเค เนี่ยมันมีแต่พวกตำรา12มาตีนะครับไอ้ตำราเล็กน้อยเนี่ยผมว่าเอาเราไม่ลงหรอกจริงๆ ที่เป็นแบบ ทั่วๆไปอ่ะน่าจะโดนเราหลอกนะครับทุกคนอันนี้ตำราเวล10แล้วเป็น meta นะครับไม่เอานะ อันนี้ตีไว เฮ้ยอันนี้ซีรอนระเบิดนี่ว่าโอ้เขาใส่ท็อปปิ้งแบบอย่างเถื่อน ไอ้น้ำหมึก <laughs> ยังมีคนเล่นด้วย12นะครับไม่เอานะ11ไอแคร์ไม่ไหว อันนี้น่าจะอึดเนื่องจากเขาเป็น2แท้งนะครับ2แท้งล่างบัฟ ซีรอนแน่เลยว่ะ ลองดูไหมอาจจะติดกับดักเขานะ <laughs> ไม่เอาดีกว่าว่ะโดนเขาหลอกอยู่แล้วถ้าเป็นซีรอนเนี่ยมันไปเข้าแก๊ปเขาเลยครับทุกคน ดูดิเห็นไหมเราจะโดนแต่ตำรา12ซะส่วนใหญ่เลยแหละ 70-80% เฮ้ยอันนี้น่าสนใจว่ะ อาจจะทน damage เขาได้นะครับ ลองดู เอแคร์ก็เป็นทีมอะไรของเขาอะ โอ้โหเป็น กูเรียกว่าเถื่อนเหมือนกันนะเนี่ย เถื่อนเหมือนกันนะเนี่ย เล่นงานกูใช่ไหมตายเอาคืนเขาเก่งนะเนี่ย แต่ว่าถ้าเล่นอัลมอนด์เนี่ยผมว่าไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ว่ะ 60,000 กว่าขึ้นมาจากยังไม่ติด top แสนนะครับตอนนี้ 80,000 กว่าแล้ว 80,000 ปลายๆนะครับ โดนแต่อย่างเงี้ย <laughs> มีแต่พวกเกเร ตำราเวล8นะครับ12อันนี้เราไม่น่าไหวนะ ขออนุญาตกดข้ามไปนะครับ ตีรอน อันนี้เป็น A แคร์นะพยายามหลบอยู่2แท้งเหรอเฮ้ย2แท้ง อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน <laughs> เหมือนเจอแต้มฟรีเนี่ยจริงๆมันต้องเก็บอย่างนี้ว่ะบางคนอาจจะโอ้ก็มึงตีแต่คนที่แต้มน้อยกว่าตีแต่คนที่เขาด้อยกว่าก็ใช่มันไม่ใช่ไอดีหลักผมเป็นไอดีรองผมไอดีตัวแรผมมันก็ต้องเลือกนิดนึง การจะขึ้นแรงสูงบางทีเราก็ต้องคิดเยอะๆหน่อยไม่ใช่แบบเจอใครก็ตีนะครับแบบนั้นไม่ได้นะ ต้องดูวิธีการแบบเก็บแต้มอยู่ในแรงสูงๆก็มีมันจะมีวิธีอีกวิธีหนึ่งอยู่ในแรงต่ำก็จะมีวิธีหนึ่งหรือบางคนไม่มีวิธีเล่นเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาเล่นก็จะมีอีกวิธีหนึ่งถูกไหมเราแบบปรับใช้ตามสไตล์เท่านั้นนะครับ เราอย่าแบบยึดติดกับเทคนิคของตัวเองจนเกินไป ยืดหยุ่นยืดหยุ่น อ่ะคนนี้ไป เป็นไงเป็นไง 84,000นะครับแล้ว 83,000แล้วโคตรเร็วเลยว่ะ <laughs> เร็วมากนะ เว็บเดียวกระจุยนะครับทุกคน ผมกล้าพูดเลยว่าท็อปปิ้งของ ID เนี้ยน่าจะดีกว่า ID ของหลายๆคนนะเนื่องจากมันก็ฟาร์มมาเยอะถ้าใครได้ดูคลิปพรุ่งนี้นะจะรู้เรื่องเลยว่าฟาร์มเยอะขนาดไหนอะ 20,000 กว่าเศษอะเคยมีใครตีเยอะกว่านี้ไหม <laughs> โคตรเยอะเลยนะดันไปครับ แครอทกับเฟี้ยงไปอ่ะป้าโฮลี่ถ่ายอุ้ยเก็บแครอทไม่ได้ ระเบิดน่าจะตูมนะตูมอุ้ยป้าอึดเกินโดนนางฟ้ายังไม่แตกอ่ะ ของจริงเหรอป้าเนี่ย ยังไง กาวถ้วยนะครับหล่อเท่ ตัวใบสุดท้ายตีคนไหนดีเอ่ย คนนี้ไหมตำราเขาด้อยกว่าเรานะตรงๆ ตำราเขาด้อยกว่าเราแต่ว่าด้วยตัวของเขาปริมาณตัวเขาเนี่ยแอบกลัวเหมือนกัน ขอดู อาจจะไหว <laughs> แต่ดูทรงแล้วไม่น่ารอดโอ้โห โอ้โห เฮ้ยก็ได้อยู่นะเขาไม่มีตัวลบล้าง debuff นะครับเอ้ยไม่มีตัว ซับ damage นะแต่ต้องระวังเอแคเขา ก็ได้อยู่โอ้โหขนาดเป็น meta เราก็เอาได้นะเนี่ย <laughs> ได้ครับทุกคน รอดนะครับขึ้นมาประมาณ 70,000 ปลายนะ 79,000 นะครับก็ถือว่าสุดนะสำหรับ ID ตัวแร มาได้ขนาดนี้ก็เป็นปกติของเขานะครับจากแต้ม ประมาณ master นะ master ขึ้นมาได้ขนาดนี้ถือว่าเอาเรื่องแล้ว ลองคนนี้ไหมตำรา12เลย ไปตาสุดท้ายไป <laughs> แต่จริงๆไม่ควรตีนะเว้ยตำราเขาก็เยอะกว่าเราแถมยังแบบ เป็น meta ถ้วยก็โอเอาเรื่อง <laughs> เอ้ยอีกนิดหนึ่งนิดหนึ่งเฮ้ยมันก็สู้ meta ได้นี่หว่าทุกคน <laughs> นิดหนึ่งนิดหนึ่ง ไอ้แช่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 ชนะ12ได้ไหมชนะ12ชนะ12ชนะ12ดุนดุนกลัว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 ราชินีเขาใกล้แตกไอ้แขกด้วยโอ้ยไม่เอ้ยทันอยู่ทันอยู่ระเบิด เอ้ทุกคนเราชนะตำรา12ได้นะครับ <laughs> สะใจมากครับมันต้องอย่างนี้ สมกับเป็นไอดีตัวแร เป็นไงสะใจไหมครับทุกคนวันนี้ก็ถือว่าตัวแรเนี่ยทำได้ดีนะเก็บอีกนิดหนึ่งก็น่าจะใกล้ขึ้นมา3ได้แล้วนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย